นะ พาทัวร์ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอืมสำหรับแกงส้มก็ขอให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะไม่ว่าจะทานกับ แฟนทานกับครอบครัวหรือว่าทานกับ กับเพื่อนก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะแล้วก็ใครที่เอาข้าวเปล่ามาทานมากินข้าวกับพาทัวร์ก็ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะคะแล้วก็ยินดีมากเลยที่จะ ทำกับข้าวส่งปิ่นโตให้ทุกคนนะคะเพราะจะใส่ใจทุกปิ่นโตเลยอย่างอื่นก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็อื่นก็ขอบคุณทุก ทุกไลค์ทุก subscribe เลยนะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะดูแลตัวเองคลิปนี้ค่ะทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่เอออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าวันนี้พาทัวร์จะทำอะไรวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายขอบคุณค่ะ ต้มปลาค่ะทุกคนต้มปลาก่อนเนาะ ต้มเนื้อปลาจะทำแกงส้มนะคะ ส้มดอกนี้นะคะดอกรับดอกรับพาทัวร์เก็บเมื่อวานข้างทางไม่ใช่ที่เขาปลูกนะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็เลยตอนตอนเก็บมานะมันยังไม่ดอกขนาดนี้นะ มันจะกึ่งเหมือนต้นคะน้านะ อีกอย่างก็เหมือนกวางตุ้งพาทัวร์จะเอามาแกงส้มโดยที่แกงส้มปลานี้นะคะเดี๋ยวเรามา สวยงามดอกไม้ก็สวย ดอกไม้ที่สวยกินได้ ถ้าเราไปเก็บเอที่เขาปลูกเยอะๆตามไร่อะไรอ่ะนะ เขามีเจ้าของใช่ไหมก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้เราเก็บได้แล้วที่ที่สำคัญถ้าเก็บแบบนั้นเขาจะอาจจะ ฉีดยาแล้วก็ได้ถ้ามันดอกอย่างเงี้ยก็ฉีดยาแต่นี่ปะทัวก็จะเก็บ จะหาเฉพาะที่มัน มันเกิดขึ้นเองทางธรรมชาติปีนี้ปีที่แล้วเขาไม่ได้ปลูกเขาไม่ได้ปลูกอะไรเลยมันก็เกิดขึ้นเอง นะแบบนี้นะคะ เขาเป็นแกงส้มขอเป็นใช้อันนี้นะคะ อืม ใช้พริกแกง ใช้พริกแกงส้มแล้วกันอืม โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ตักเนื้อปลาเลยนี่เนื้อปลาที่เราต้ม ตำเลยนะคะ เดี๋ยวผักมาปอกก่อนก่อนเนาะอันนี้ที่มันแก่ๆก็ปอก ปอกก่อนนะคะแล้วค่อย ทำกับข้าวกัน ผักมาแล้วนะคะปอกเรียบร้อยแล้ว นี่ ปอกเรียบร้อยแล้ว หั่นมัน หั่นไปก่อนนะเพราะว่า เด็ดไม่ไหว หั่นไปเลย เพราะว่าปอกเรียบร้อยแล้ว อืม เสร็จแล้วอ่าเดือดแล้วเราก็เอา ลงเลย อืม พริกแกง ใส่ปลาแล้วเรียบร้อย อืม โอ้โห หอมมากทุกคน ไปใส่น้ำแป๊บนึง มันต้องใส่น้ำล้างครกเนาะทุกคนเนาะ มันถึงจะ อร่อย เดือดแล้ว เอาผักใส่ได้เลย แกงดอกรับต้องใส่ดอกรับ นี่ แกงส้ม ก่อนที่มันจะ อุ้ย คุณเลย โอ้โห ทำไปก่อนเลย เผื่อเราอยากจะใส่หัวไชเท้า ค่อยไปซื้อหัวไชเท้าใส่ใหม่ อืม โอ้โห เนื้อ เนื้อปลาน้อยไปป่ะเนี่ย ว่าจะเอาเนื้อปลาเยอะ อืม ผัก ว่าผักมันเยอะนะเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ลืมใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อืม นี่แหละ แล้วก็เอา รับมาใส่อีกรอบนึง เพื่อจะถ่ายรูป น่ากินไหม เสร็จแล้วนะคะ อืม นะ พาทัวร์ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมสำหรับแกงส้มก็ขอให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะ ไม่ว่าจะทานกับ แฟน ทานกับครอบครัว หรือว่าทานกับ กับเพื่อน ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ แล้วก็ใครที่เอาข้าวเปล่ามาทานมากินข้าวกับพาทัวร์ก็ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะคะ แล้วก็ยินดีมากเลยที่จะ ทำกับข้าวส่งปิ่นโตให้ทุกคนนะคะ เพราะจะใส่ใจทุกปิ่นโตเลย อย่างอื่นก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็อื่นก็ขอบคุณทุก ทุกไลค์ทุก subscribe เลยนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์เลย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลตัวเอง คลิปนี้ค่ะทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ เออ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าวันนี้พาทัวร์จะทำอะไร วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ